E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ชั่วโมงที่สองของเรานะคะสี่โมงเย็นกับคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นจากชั้นคนเก่า Atlas นะคะอันดับที่สิบห้าสำหรับ Playlist of the Week อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้สามารถติดตามได้ในช่วงของโซเซฟนะคะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นแล้วมาต่อกันที่เธอไม่ชอบฝน เราก็ไม่ชอบจริงๆเราไม่เคยมีปัญหากับฝนถูกไหมพี่ควง เราไม่เคยมีปัญหากับฝนแต่เรามีปัญหาเมื่อฝนตกและน้ำท่วมถูกปะคะ
จริง
เรามีปัญหาอยู่แค่นั้นที่เหลือเราไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยป่ะ
ถูกครับ
ใครจะไม่ชอบฝนถ้าฝนมาพอดีพอดีแต่ฝนมาตอนที่ไม่ได้หยิบเสื้อฝนมาเนี่ย
อืม
บางทีเราก็รู้สึกกังวลกับฝนเหมือนกันแต่เราไม่บ่นท่านนะเพราะฝนเป็นเจ้านายเราไหมพี่กวาง
ถูก
ท่านเป็นอะไรที่เราคาดการณ์ท่านไม่ได้
จริง
แล้วแต่อารมณ์ท่านท่าน
บังคับไม่ได้ ขอไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง
บางทีท่านทำนัดไว้ท่านไม่มาแต่หลายครั้งไม่ได้ทำนัดแต่ท่านก็มาเยือน
ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เนี่ยก็หวังว่าในช่วงค่ำขอให้ท่านพักแป๊บหนึ่ง
ใช่ ให้คนได้ลอยกระทงอะไรกันนิดหนึ่ง
ถึงแม้จะไปเป็นรอยดิจิตอลรอยอะไรแต่ให้เขาได้ออกไปลื่นเริงกันเถอะค่ะท่านเพราะวันนี้วันศุกร์วันลอยกระทงด้วยท่านต้องเห็นใจชาวบ้านด้วย
อืม ครับ ใช่
ให้ชาวบ้านได้ลื่นเริงสักนิดนึง
ครับ
ไปตกประเทศเพื่อนบ้านก่อน
ได้
เพราะว่าเพื่อนบ้านอาจจะไม่ได้ลอย
อืม
บ้านเราลอยเนาะ
ใช่ครับ
ประเทศอื่นก็ได้
อืม
บ้านเราจำเป็นต้องมีวัฒนธรรมเทศกาลอะไรแบบนี้
นิดหนึ่ง
ต้องให้เราลอยดิจิตอลตามสกายวอล์กตามลานคนเมืองคลองโอ่งอ่างเราก็ต้องการบรรยากาศที่พลิ้วๆ
อืม อืม ใช่ ๆ อืม
การขึ้นแบบภูเขาทองขอพลิ้วๆ
อืม
ไม่อยากลื่นน้ำตกใด
ครับ
ถูกไหมคะรบกวนท่านนิดหนึ่งนะคะเว้นวันนักหน่อยนะคะต่อกันที่สุลุปกาตาปะเฮไม่ค่อยได้เปิดเปิดไปก็ยิ้มยิ้มกันดีนะคะก็มีหลายข่าวคราวกับคุณผู้ฟังวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของข่าวที่มีคนให้ติดตามนู่นนี่นั่นอยู่เมื่อกี้เราพูดเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปเจอข่าวเอาว่าคนที่ไปไต้หวันน่ะนะคะมีนักท่องเที่ยวไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากที่ไหนนะคะเสียชีวิตหนึ่งและบาดเจ็บสี่จากการที่เดินที่ทางเดินไม้ที่เป็นชมวิวเหมือนสะพานนะคะเขาจะเป็นไม้ไม้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
มันเกิดพังถล่มขึ้นมามันก็ไม่ไม่ง่ายอ่ะไปก็ต้องไม่ขย่มน้ำหนักถ้าเขาบอกว่าให้หยุดก่อนก็หยุด
ใช่ ๆ
อ่ะนะคะการท่องเที่ยวทุกอย่างของทุกประเทศแหละมันก็มีความเสี่ยงของมันนะ
ครับ
แล้วก็ไปเข้าไปกดดู Twitter ของคนนั้นคนนี้
อือฮึ
หนึ่งในนั้นเจอหมอหมอเอิร์ธใช่ไหมเอิร์ธถา
อือฮึเอิร์ธถาครับ
น่าเอ็นดูนะฉันในวัยยี่สิบเก้าปี
อืม
กินข้าวดูหนังคนเดียวดูคอนอิมแพคคนเดียวไม่เป็นไรค่ะเราเป็นเพื่อนกัน
ถูก
ฉันในวัยห้าสิบ
ครับ
ฉันก็ไปดูคอนเสิร์ตที่อิมแพคคนเดียว
จริง จริง
<laughs> ใช่ไหมกวาง
ครับผม
เราเป็น introvert
ถูก
เพราะตอนดูคอนเสิร์ตไม่คุยกับใครไหม
ใช่
ตอนดูคอนเสิร์ตเราจอยม่วน
เราจอยกับบรรยากาศโดยรวม
โอ้ยแต่ก็ดูคนเดียวนะคะนะคะก็จริงๆถ้าเราทำอะไรคนเดียวได้มันก็ดีแต่ถ้าเรามีเพื่อนทำไปด้วยมันก็ดีด้วย
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่คนเดียวได้อยู่กับหมู่คณะได้อันนั้นดีทั้งหมดนะคะแต่สิ่งที่กำลังจะบอกคุณผู้ฟังไปคนเดียวได้ค่ะหรือจะชวนเพื่อนไปก็ได้สำหรับใครที่ช่วงนี้กำลังหางานแล้วไม่รู้จะเขียนเรซูเม่อย่างไร หรือไม่กล้าที่จะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษกันบ้าง ถ้าคุณมีลักษณะกำลังอยู่ในความอึดอัดแบบนั้น หรือความสนใจในเรื่องเหล่านี้นะคะ วันนี้ JobsDB เขาจัดเวิร์กช็อปที่เป็นประโยชน์มาก ๆ ให้กับพวกเราคนทำงาน ซึ่งก็คือ You Seek You Seek Exclusive Workshop Collaboration with Inspire English นะคะ โดยในเวิร์กช็อปนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยเทคนิคการสัมภาษณ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคำถามสุดฮิตการเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ทั้งออนไลน์และ onsite หรืออะไรคือสิ่งที่ เอช อาร์ มองหาในตัวผู้สมัครงาน และพิเศษสุดนะคะ ยังมีการจัด training สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ พร้อมทำเวิร์กช็อป role play นะคะ สัมภาษณ์งานภาษาอังกฤษจาก เอช อาร์ มืออาชีพ ซึ่งสิ่งที่อ้อมพูดมาทั้งหมดจะเปิดแค่ สอง รอบเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟัง ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และ สิบสาม ธันวาคม มีแค่ สอง วันนะคะ ย้ำอีกที ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และ สิบสาม ธันวาคม คุณรีบเข้าไปสำรองที่นั่งกันได้เลยที่ Facebook Page JobsDB Thailand นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาเป็นต้นไป ช้าหมดอดนะคะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับบางทีเรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษ อันนี้เขาจัดให้หางานก็กังวลแล้ว ยังมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวคุณผู้ฟังถ้าไปได้ไปเลยนะคะ แมทช์งานที่ใช่ได้ดีกว่าเดิมด้วย เอ ไอ ที่ jobsdb dot co dot th ค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
ติดตามกันทุกวันอังคารกับอังคารคลุมโปงนะคะ อังคารที่จะถึงนี้ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ กับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทาน เนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X